สวัสดีนะครับ มาพบกับคุณครูมนตรีลำคำอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชากิจกรรมแนะแนว ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องมือถือสร้างโรค ในยุคปัจจุบันนะครับ ดูเหมือนว่าโทรศัพท์มือถือจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของยุคที่ใครหลายคนอาจจะขาดไม่ได้ แล้วก็มีบางคนที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ ตั้งแต่ยังเรียนอยู่ชั้นประถม พ่อแม่ผู้ปกครองมีเงินเพียงพอที่จะหาได้ โทรศัพท์มือถือมีบางยี่ห้อราคาไม่ได้สูงมากนัก โทรศัพท์มือถือก็มีข้อดีนะครับ เช่นทำให้เรานั้นสามารถสื่อสารถึงกันและกันได้ตลอด และก็สามารถใช้สืบค้นข้อมูลต่างๆได้ผ่านอินเทอร์เน็ต แต่โทรศัพท์มือถือก็มีโทษที่ก่อให้เกิดโรคใหม่ๆตามมา ดังนั้นนะครับ ในวันนี้คุณครูก็เลยอยากจะมานำเสนอแล้วก็ข้อควรที่จะระมัดระวังในการใช้โทรศัพท์มือถือว่ามีอะไรบ้างนั้นเรามาดูกันเลยนะครับ
ชีวิตประจำวันของใครหลายๆคนอาจจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเอาเข้าจริงๆก็เข้าใจได้นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รับรองร่างพังแน่นอนค่ะ พังยังไง และเราจะต้องรับมือแบบไหน งั้นเดี๋ยวมาดูกันใน Tech Time นะโรคแรกเลยที่เกิดขึ้นได้ก็คือโรคเกี่ยวกับกระดูก เพราะว่าการก้มคอดูมือถือแบบ สี่สิบห้า องศา เท่ากับว่าคอของเราจะต้องแบกรับน้ำหนักขึ้นถึง ยี่สิบ กิโลกรัม และแน่นอนว่าจะทำให้เราปวดคอปวดไหล่ นอกจากนี้ยังเป็นอันตรายกับกระดูกสันหลังด้วยนะคะ เพราะว่าคอแล้วก็กระดูกสันหลังของเราจะต้องใช้แรงจำนวนมากในการโยกหรือว่าก้มไปด้านหน้า ซึ่งถ้าทำแบบนี้นานๆ ก็อาจจะเกิดกระดูกสันหลังเคลื่อนจนถึงขั้นต้องผ่าตัดก็ได้ค่ะแต่ไม่ใช่แค่คอและหลังนะ อีกหนึ่งกระดูกที่ต้องระวังนั่นก็คือเรื่องของกระดูกนิ้ว ใช่แล้วล่ะ แม้ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวกัน แต่ว่าการใช้โทรศัพท์มือถือเป็นประจำ โดยเฉพาะการพิมพ์แชทบ่อยๆ หรือพิมพ์ข้อความยาวๆ และก็มีการถือมือถือค้างเอาไว้ท่าเดิมนานๆ อาจจะส่งผลต่อข้อต่อกระดูก ทำให้เกิดอาการตึงได้ในช่วงระยะสั้นๆ ส่วนช่วงระยะยาวก็อาจจะทำให้เป็นโรคไขข้อเสื่อมได้เหมือนกันนะคะอีกหนึ่งโรคที่อาจจะเกิดได้จากการจ้องหน้าจอนานๆก็คือโรคจอประสาทตาเสื่อมจากแสงสีฟ้านั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้โรคแบบนี้จะเกิดกับผู้สูงอายุนะคะ แต่ปัจจุบันพบมากในคนที่อายุน้อยลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยทำงาน ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะการจ้องหน้าจอมากเกินไปนั่นแหละค่ะการจ้องหน้าจอนานๆยังทำให้ดวงตาล้า เพราะว่าตาต้องทำงานหนักจากการเพ่งมองภาพที่ประกอบขึ้นจากพิกเซลเม็ดเล็กๆ ที่สั่นไหวอยู่ตลอดทุกวินาที จนอาจจะเกิดการระคายเคือง เจ็บตา ตาพร่า ตาอ่อนไหวต่อแสงแดด น้ำตาไหล ตาแห้ง และอาจจะมองภาพไม่ได้ชัดเจนด้วย ยิ่งถ้าเล่นสมาร์ทโฟนก่อนนอนในห้องมืดนะ ยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะ เพราะว่านอกจากตาจะล้าแล้วก็แสบตาแล้ว แสงสีฟ้ายังทำให้เราหลับยากกว่าปกติเพราะว่าฮอร์โมนเมลาโทนินที่มีหน้าที่ควบคุมนาฬิกาชีวิตจะถูกยับยั้งโดยแสงสีฟ้านั่นเอง ซึ่งอันนี้นะคะ นอกจากโรคทางกายแล้วการใช้มือถือมากเกินพอดีเนี่ยยังอาจจะทำให้เกิดโรคซึมเศร้าได้ ในกรณีที่เรามีการเสพสื่อโซเชียลเยอะๆ เพราะว่าแต่ละคนก็มักจะโชว์แต่ด้านที่สวยงามที่สุดของตัวเองในโลกโซเชียล จนอาจจะทำให้เราดูแล้วก็เกิดการเปรียบเทียบ รวมถึงเนี่ยการติดอยู่ในโลกโซเชียลมากๆ อาจจะทำให้เราเป็นคนเพิกเฉยกับสิ่งแวดล้อมหรือว่าผู้คนในชีวิตจริง นั่นก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกเหงา แล้วก็แปลกแยกจากคนอื่น รวมถึงบางรายอาจจะเจอปัญหาการโดนกลั่นแกล้งบนโลกโซเชียลที่ไม่จบแค่โลกโซเชียลแต่ว่านำไปล้อกันต่อในชีวิตจริง ซึ่งเรื่องเหล่านี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุของโรคซึมเศร้าได้ค่ะตอนนี้เรารู้ไปแล้วนะคะว่าถ้าเกิดจ้องหน้าจอนานๆเนี่ยอาจจะมีผลเสียอะไรกับเราได้บ้าง การเล่นมือถือแบบเกินพอดีจะเป็นยังไง เพราะฉะนั้นอย่าลืมปรับชีวิตให้สมดุลด้วยนะคะ วิธีการแก้ง่ายๆเลย จัดท่าทางในการเล่นสมาร์ทโฟนโดยยกมือถือขึ้นมาให้อยู่ในระดับสายตา หรือว่าเอียงจอโทรศัพท์ขึ้นมาประมาณ สามสิบ องศาในขณะที่พิมพ์หรือว่าสัมผัสหน้าจอแบบนี้ การถือมือถือแบบนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยเรื่องของคอหรือว่าหลังเท่านั้น แต่ว่ายังช่วยเรื่องของข้อมือทำให้ไม่ปวดเวลาถือมือถือใช้งานนานๆด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังควรนั่งหลังตรงด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้กระดูกสันหลังอยู่ในท่าทางที่ถูกต้อง และช่วยทำให้บุคลิกดีด้วย แต่ถ้าเกิดว่าต้องจ้องหน้าจอนานๆอย่าลืมพักสายตาไปมองอย่างอื่นบ้างนะคะ